ครับสวัสดีครับวันนี้สําหรับตัวที่อยู่หน้าผมครับวันนี้เป็นหลอดไฟเบรกนะครับไฟเบรกรูปร่างตัวนี้ครับเป็นแบบสองขั้วนะครับคือใส่ง่ายครับใส่ทับตัวเดิมไม่ต้องใช้กองอะไรนะครับตัวนี้จะเป็นทั้งไฟหลีและไฟเบรกนะครับคือ So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah. I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah. I can only say that it feels right. So right so right